หลังจากปรับปรุงโครงสร้างหนี้ท่านก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของลดดอกเบี้ย สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เรื่องของการมาตรการพักชำระหนี้นะคะ ตามที่เราเริ่มให้ลูกค้าได้มาแสดงความประสงค์ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาเลยนะคะวันนี้ก็พูดถึงสิทธิที่ที่ลูกค้าเข้าโครงการแล้วได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปสิทธิประโยชน์ขอนิดนึงในเรื่องของ สิทธิจำนวนรายที่แสดงความประสงค์จำนวนหนี้ที่มีสิทธิ์นะคะขอทำความเข้าใจในเรื่องของ หนี้คงเหลือที่เข้ามาตรการนี้ได้นะคะ หมายถึงว่าวงเงินกู้ทั้งหมดทุกสัญญาทุกวงเงินนะคะรวมกันต้องมีหนี้อยู่กับธนาคารณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกทั้งหมดรวมกันไม่เกิน สามแสน บาทนะคะถึงจะได้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการของโครงการนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างรายที่มีวงเงินหนี้เงินกู้หนึ่งล้านบาทบางคนจะเข้าใจว่าเขาจะได้รับสิทธิ์ช่วย เข้ามาตรการนี้ในส่วนของ สามแสน อันนี้ไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าหนี้คงเหลือทั้งหมด นะคะไม่เกิน สามแสน บาทณวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกทุกวงเงินทุกสัญญารวมกันไม่เกิน สามแสน บาทถึงจะใช้สิทธิ์เข้าร่วมมาตรการนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น หลังจากที่ท่านแสดงความประสงค์ในการแสดงความประสงค์หลังจากแสดงความประสงค์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ในช่วงนี้ก็ให้ท่านแสดงความประสงค์ผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile เท่านั้นนะคะ เราไม่มีแอปอื่นนะคะที่จะ แนบไปให้ท่าน แนบเลขที่บัญชีเลขที่บัตรประชาชนอันนี้ก็ก็ไม่ได้แนบมาในทางแอปอื่นนะให้ดูเฉพาะ บี เอ เอ ซี Mobile เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิทธิที่อยากให้ทุกท่านเข้ามาร่วมโครงการกับธนาคารนะคะเอ่ออย่างเช่นในเรื่องของ หนี้ค้างชำระนะคะหนี้ค้างชำระก่อนที่จะเข้าโครงการเนี่ยค่ะท่านก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้นะคะเพราะฉะนั้นในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะธนาคารก็จะมีในเรื่องของดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ก่อนเข้าโครงการนะคะ หลังจากปรับปรุงโครงสร้างหนี้ท่านก็จะได้สิทธิ์ในเรื่องของลดดอกเบี้ย สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอันนี้ก็ดูเป็นเป็นรายไปนะคะอย่างเช่นกรณีที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล นะคะก่อนที่จะเข้าโครงการนี้ค่ะท่านก็มาทำการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ซึ่ง เอ็น พี แอล ก็จะมีหลายเคสอย่างเคสในเช่นกรณี ผู้กู้เสียชีวิตแล้วหรือว่า มีดอกเบี้ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นเงินอันนี้เราต้องดูเป็นรายๆไปนะคะซึ่งบางรายก็จะได้สิทธิ์ลดดอกเบี้ยสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าดอกเบี้ยค้างชำระอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะท่านก็ไม่ต้องรับภาระตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเหตุ ลูกค้า เอ็น พี แอล ที่ยังมี หลักประกันมียังมีอาชีพมีรายได้ที่ยังทำกินอยู่เป็นปกติอันนี้เราก็จะมีมาตรการที่ดูแลเป็นเป็นรายๆไปเหมือนกันนะคะในส่วนตรงนี้งั้นดอกเบี้ย มาตรการนี้สิทธิที่ท่านได้แน่ๆคือเป็นโครงการสามปีนะคะในเรื่องของการพักชำระต้นเงินแล้วก็พักชำระดอกเบี้ยนะคะคือการพักชำระดอกเบี้ยที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ย ก็จะวางไว้พอสิ้นสุดโครงการนะท่านก็ต้องมาชำระดอกเบี้ยแต่โครงการนี้มาตรการในปีนี้นะคะแตกต่างกันในเรื่องของการพักชำระดอกเบี้ยหมายถึงท่านก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยในช่วงระยะเวลาพักหนี้สามปีนะคะ ในสามปีนี้รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้กับท่านเองท่านไม่ต้องเสียดอกเบี้ยในช่วงสามปีหลังจากเข้าโครงการนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะสิทธิที่ได้แน่ๆคือการลดดอกเบี้ยในช่วงสามปีที่เข้าโครงการนะคะ ในการเข้าโครงการเนี่ยระยะเวลาสามปีที่เข้าโครงการกับธนาคารเนี่ยเป็นปีต่อปีนะคะแต่ว่าระหว่างสามปีเนี่ยก็จะมีธนาคารก็คอยช่วยเหลือดูแลนะคะในเรื่องของการ ที่จะตรวจสอบสุขภาพของท่านสุขภาพทางการเงินนะคะเพื่อที่ให้มีรายได้ที่จะเพียงพอนะคะในการ ประกอบอาชีพต่างๆนะคะก็อย่างนั้นก็จะมีในเรื่องของที่จะพัฒนา โดยใช้โครงการในเรื่องของการ หาช่องทางการตลาดนะคะโดยมีการตลาดก็สร้างอาชีพนะคะ หานวัตกรรมในการ ที่จะผลิตอะไรให้ลดต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ธนาคารก็จะมีโครงการที่จะอบรมฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาอาชีพให้กับท่านที่เข้าร่วมโครงการกับธนาคารนะคะเพื่อที่จะให้ท่านได้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยธนาคารก็จะมีอบรมให้ฟรีนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องเอ่อเสียค่าใช้จ่ายนะคะโดยธนาคารก็มีงบประมาณที่จะสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาตรงนี้ให้ฟรีๆนะคะในช่วงที่เข้าร่วมโครงการกับธนาคารค่ะในช่วงสามปีนะคะจะมีการพัฒนาอบรมให้กันทุกปีนะคะอย่างต่อเนื่อง ในหนึ่งปีถ้าผ่านมาแล้วนะ ท่านมีศักยภาพเพียงพอนะคะมีมีรายได้เพิ่มขึ้นท่าน อยากจะออกจากโครงการนี้ก็ออกได้นะคะในหลังจากหนึ่งปีแล้วนะท่านอาจจะไปอยากจะขยายเงินลงทุนเพิ่มขึ้นนะท่านก็จะออกจากโครงการนี้ก็ได้นะคะเป็นความประสงค์ของท่านเองได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมโครงการกับธนาคารก่อนแล้วก็ดูถึงสิทธิประโยชน์ที่ได้แน่ๆอย่างที่บอกในเรื่องของดอกเบี้ยที่พูดถึงนะคะธนาคาร โดยได้รับการชดเชยจากรัฐบาลสามปีนะคะได้แน่ๆท่านไม่ต้องเสียซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของ ท่านในเรื่องของ การผ่อนระยะเวลาในเรื่องของที่ต้องมาชำระธนาคารอยู่ในทุกปีนะคะท่านก็สามารถมีเงินที่จากรายได้ไปสร้างอาชีพเพิ่มไปขยายการลงทุนเพิ่มเติมนะคะโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้กับธนาคารค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นช่องทางหนึ่งนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมโครงการกับธนาคารค่ะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ